สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้าพี่น้อง สบายดีป้าลุงนะลูกล่ะ
สบายดีป่าลุง
เดี๋ยวเบิ่งกล้อง
มันแหละจ้าอย่าบอกก็ไปเลย
<laughs>
<laughs> มันแดดเถอะเนาะสิเมื่อเกี่ยวข้าวนำเขาเจ้าคือเก่าเนาะ แต่เมื่อสวยแน่มื้อนี้แปดโมงแล้วสิไปส่งอีร้อยไปโรงเรียนก่อน ปะ บ๊ายบายก่อน <laughs> ตั้งใจเรียนเด้อ ไป ทางเที่ยวยามแล้งก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ที่สาวซื่นเที่ยวทุกมื้อ ยามฝนก็เปื้อน ยามแล้งก็เป็นขุม มาฮอดแล้วพี่น้องเนาะที่จริงก็เกี่ยวแล้วไร่หนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าเอารถมาเข้าร่มไว้ มันตากแดดก็บาปมัน เกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็คนบ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่าแยกไป เกี่ยวของไผของมันแหน่แล้ว ไผก็เกี่ยวสิแล้วบ่แล้วยังแต่นาข้อยนี่ล่ะ จักยามใดอีกสองอาทิตย์พู้นบ่จัก
ตะกี้เราห้องเพลงยังนะ เคยอยู่บ้านนะเราทำ
ว่าสิมาแต่เช้ามื้อเช้านี้เพิ่นบ่เห็นหุ่งก็เลยไต่โคมมา
จ้า
ยามใดมึงสิเศร้ามา
สบายดีพี่น้องจ๋า
มึงคือบ่จักเศร้าเมื่อยเศร้าม้อยเลยบ่
สบายดีพี่น้อง
มาตั้งแต่มือเกี่ยว
เออ เออเอื้อย
แล้วคุณบอก
เอื้อยเฮาหั้นก็สิเห็น เบิ่งดูค่ะ
ยัง
เอา มันคือแดงอย่างนี้
เอาเหงือกคนเหงือหลาย
เอาหน้าแดงอะลีใด
แม่นบ่สุ
เด็กยังคือเจ้าเพซานยังคือเจ้า
อะลี แดงฮอดเสื้อนี่แดงลงมาฮอดเสื้อเจ้าจะเบิ่งคอเสื้อนะ
เออท่ารีบติ๊ก
แม่นบ่
ถ้าเราบ่ได้ช่วยนะ มือเพิ่นไปบายให้มือนะเบิ่งนะมือนะ
แม่เจี๊ยบรับแต่งหน้าให้เราเลยเด้
อุ๊ย นี่นี่จะเบิ่งนี่คอเสื้อเจ้านี่นี่นี่
คนหน้าตาน้ำบ่ได้อาบหน้าบ่ได้ล้าง
อืม
โอ้ลิปสติกกันเราไม่ใช่
อย่าว่านะถอดหัวมือ
แต่มันไป
โอ
เพื่อ้
เจ้ามันออกแต่ผ้าในหน้าผากเจ้านะ
กูฮู้แล้ว ผ่าตระผ่าตายวายผ่า
อืม
เอาคือออกบ่คือออกสีผาเนี่ย
บ่จักซัก
เออ
โอ๊ยก็ออก
เขาย่อมบอก
อืม
เขาเงาะเขาสีขาวเขาเงาะสีแดง
เจ้าบ่ได้ซักจักเทื่อเฮาว่าเด้
ฮักกะแกไม่ไหมจากถุง
กับมันซักก่อนจังใส
บ่
โอ้ยสารเคมีได้ฮะ
แล้วเนาะเจ้าที่เขาใส่มันไม่ออกที่แบบนี้
เขา เสียอยู่
ไงแท้ขี้ซบจะนะคะว่าเจ้ากินไปหลายเถื่อแล้ว
เสือกระเดะเลย เสือเป็นยังทิ้งนะ
หน้าเจ้าแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้เพราะว่าล้างน้ำเปล่ามันก็บอก
แดงกระนี้ค่ะหนาก็สบายดำ
จะเป็นลาย สบายดี แหละ คอยว่าอยู่ดอกนะดอกดอกดอกแล้วคือเด็กกระสู
ตาคนนี้
เพราะว่าเอาจากแดงใช่ไหม
ซื้อมาคือเอาออกมาบ่เฮ็ดเลย
เอามันแดงแบบแดงอย่าคือเราแพ้อย่างนี้ดิ
เนี่ยมาใส่
แค่เขาเห็น
ที่ได้พวก
ไปเบิ่ง เบิ่งมันน่ะ มือแรกก็ลิงนี่เนาะ
ไม่
เสือที่มัน
เขาว่า
นี่ผักป่า
แดง
บ้านเขาเขาเอิ้นว่าแดงปันดากลี
อืม
เสือที่แดง
หน้ามันคือดากลิงหีเถา ดังมันก็แดงแดง
เนาะอย่าคือซิลิโคนสิทะลุนี่ละ
สมพอที่อันนี้เลยที่มา ของคำว่าแดงปันดากลิง
มันคือบอกสีกัน คือว่าเอามาจากกระเป๋าเบิ่งก่อน
จะคนวะหนึ่งสองสามสี่
คือสามอัน
สองสี่หก แปดเก้าคน ไปมัดเข่าน้ำพี่น้องเนาะนาสาวันกับมัดเริ่มมัดแล้ว มัด ตัวที่เกี่ยวมือทำอีทบอก เพราะว่าพายุ
มึงก็ไหวพวงมามาช่อย หน้าตายตะเมียอีกเลย
ตัวนี้แบบบางแบบนาเท่าหาบาทเขาซื้อมาหมดเลย
อ้าวผัวกันเนาะ กระแพงไว้แต่ว่าเฮ้ย
แบบบางสิบบาทแบบนาเท่าหาบาทเอ้า
พายุสีขาวพี่น้องเนาะพายุอัน
นะ
เอาใส่หน้าผาก
กันหา
พายุอัน
มันบางเนาะ
สีขาวเวียดประมาณสิฮอดลาวประมาณวันที่สิบสี่หาสิบแปด
อยู่ที่ที่มัน บ่เท่าหาบาทตัวนาตัวนากันซื้อ คือถ้ามันเหมือน
เหงื่อน้ำลายลูกตาเชิบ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 
แม่นอยู่ได้เหมือนไรแต่อยู่ ว่าเกิดไป
คือเหม็นแท้อิน
หัวใจทงกระเป๋าเลย หยัดอยู่หันตั้งแต่ซื้อมา
ตะกี้นะเราใส่หีเงินน่ะนะ
มากระซบให้หอมบ่
ใส่ในคอเงิน
ใส่เงิน เวลามีเงินน้ำยา
เอ๊ะเพื่อให้เงินใส่
เรามาเป็นหอมบ่
เดี๋ยวเวลาซื้อมาให้เงินแล้วมันบ่พอดีมันบ่เจอ
เรามาก็เอื้อยเงินใช่
<laughs>
เหนื่อยอยู่เนาะ ไม่แห้งเลยทะลุหัวเลย
เกี่ยวจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมานี่ละคู่มือคู่มือจนกว่าสิแล้วพู้นละเพราะว่าข้าวเฮายังอีกดน
โอ้บริวารปะ
ระวังมึงได้ใส่ส
เกี่ยวหัวหมูไว้ไว้
เย็นจ้า หมู่มาซอยแล้วผมอยากไปเนาะชื่น
ตัวเกี่ยวมันโตแล้วว่าว่านอนตื่น
ที่นั่งนอนอยู่บ่จ้ะ
น้องคือ
มานี่กับพี่น้องเนาะ
นอนจากมือมือนอนมือกันนี่
หนึ่งก็คืออยากมาถ่ายคลิปสองก็อยากมาซอยอาลี มีสองอย่างนี่แหละ
มันก็บ่กล้าเว้าและซ้ำก็อยากได้เงินหับจ้างนะมันก็บ่กล้าเว้า
เออ ก็อยากได้อยู่เนาะขืนมือได้ก็อุตส่าห์ขืนคำคำ
ไปจะอาค่าน้ำมันกับ ว่า กูก็กั้นใจอยู่ย่านมึงเว้านี่
<laughs> ขึ้นอุตส่าห์ขึ้นคำคำสิว่าอ่ะเงินค่าน้ำมันหลอกน้ำมันรถก็บ่ได้ว่า
โอ้ยคันสิ
เฮ้
คันสิว่าแต่หมู่ก็สิเว้าแล้วว่าสิว่าเห็นแก่เงินแท้ๆคือสิอวดรวยแท้คันเสียวให้เนาะ
แรงจังว่าเฮ้ยมาแรงจังว่า
<laughs>
เขาว่าสิขึ้นทุ่มหนึ่งแล้วมาแรง
ปาโถ
อันมึงบ่เก่งใจกับเมื่อก่อนเฮ้ย
<laughs> มื้อคืนนี้แหละจังโมงค่ะ
มืด
มื้อวานนี้แหละจังโมง
หกโมง
ถ้าเมื่อหอดผุ่นจังโมงวะ คือว่าหกโมงตรงเมื่อหอดผุ่น มื้อนี้ทีมเกี่ยวข้าวมีเก้าชีวิตเนาะพี่น้อง
มันแค่ย้อนสิลาบดิ
ขี้หมูเด้ตั้งละที่หาเพาะเพาะลงในให้แต่ ลงให้แต่เพิ่ง
มันไล่ลบของผม
ยายเละนะดูเขามันงามเลยทั้งนั้น นายแต่เอ็นเป็นเปี้ยงเป็นเปี้ยงอยู่ไปวัน
งามงามแล้วเขามันเนาะ ปั๊มปั๊ม
จักลองเลยสวยงามนะ
ห่วงใหญ่ๆเนาะ ขี้หมูนะมันบ่ได้งามเท่าขี้งัวใด
เด็ดพอดีงาม
ขี้หมูนะงามหลายก็อยากตายดอกเหล้า
บอกแม่เห็นเห็นเห็ดผักงามได้เลย
โอ้ยเราขี้ข้านครัวเฮ้ยเนาะ
เขาพายแล้วก็โอ้ยกิ่งติ่งอยู่
แต่หน้าบ้านแล้วก็ยังเฮิงๆจะเข้าไปจอบเทื่อนึง บ่ได้เข้าไปหาเลาะน้ำเลาะใน
แล้วก็หาเงินเนาะ
หน้าบ้านแล้วก็ยังบ่ได้เป็นตาเอา ใส่กุ๊บผัดอัน ปินหลังใส่ลมบัดนี้ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดพี่น้องเนาะ
ลมบ่แห้งแบบนี้
ลมก็บ่แห้งปานใดเนาะ
เมื่อย
หน้าเรานี่นะมันอันนะ มันแห้ง
จ้า
แห้งแล้งแดดแล้งลม
แค่พื้นนั่นแก่จริง
ฮะ
แก่ยังก็แค่พื้นสมัยแล้วมันแก่เสือ
คือทำไมกินแกงอยู่เที่ยงเทิง
นี่บ่ได้ลงมาแล้วเนาะ นี่มันขึ้นหมดแล้ว
โอ้ยเกี่ยวบ่ม่วนเด้อเข่าก็จังให้ใช้เข่าเด้อ
เนี่ยมันเนี่ย บุกงามจัง
บ่ได้มีหันหมา จี้กระดอกกระแด่
โอ้พวกผู้แฝดบาดอยู่ว่ารู้จัก
อ่าทีมงานเขาเจ้ามาอีกบ่
มาแต่คน
บ่ทุกคนเขาเนี่ย มาเบิ่งคน
เออลืมเบิ่งเนาะ สั่งลืมเบิ่งว่าสิสั่งกบนะมันทีมเขาเจ้านะ
เพราะว่า
เขาขายโลแปดสิบบาทหนึ่ง
ใช่
นี่ทีมอันมามัดขาวใส่อะไรแล้ว
ห้าสิบพันเขา
ไปบ้า
อือ
ขายโลละห้าสิบพัน
โลห้าสิบพันว่าสิสั่งเลยเม่นเขาเลยจะเขาตอบหรือบ่ลืมเบิ่ง
ก็ไผ่
ทีมมามัดขาวใส่อะไรนี่แล้ว บัดอุดมไส้นี่แล้ว
เออเอา
กบโลละแปดสิบบาทก็พอซื้อแล้วยามนี้เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
ใช่โทษใช้ เดี๋ยวเจ้าไปกัน
ไผ่ เขามันพอรู้ละเช้า
บ่เห็นอยากได้อยู่เอาเมื่อไว้ ขังไว้
รู้ละเช้ารู้ละห้าสิบพันดีป่ะจ๊ะ
เอาดูก็สร้างไว้แล้ว
จะเขาตอบคอมเมนต์หรือบ่ลืมเข้าไปอ่านมาเลย
แล้วเขาสิไปใช้ตอนได้เฮ้ยมืดจนละมือ
ตัว
น่าจะหัดทำกัน จะบอกว่าบ้านเขาไม่ลาย เอาแล้วเขาซ้อต้นนะว่า
กบบ้านเฮาก็หลายคือกันปีนี้นะ
แพงแพง
ไม่ใช่อันนี้
อือ เขาก็ขายแพงกว่ากัน
อ่าเคยเงินขึ้นมาอยู่บักกะโอ้ยฝนสอนเฮ้ย
อืม
แล้วแค่ลูกให้ลูก
นี่เด้พี่น้องเนาะแต่ข้าวยังน้อยกับแบบนี้ล่ะไผสุดก้อนขึ้นนี่ก็สิแบบสวรรค์นี่ล่ะพี่น้อง ไปสามคลองอลอดอลอดสุดแล้วก็ขึ้น
เอ้ยวะ
<laughs>
มันแม่มึง
เอ้าแม่บอกว่าไผสุดก้อนขึ้นเด้
อ่ะสู้สู้มาสู้สู้
<laughs>
มามาสู้ตาย อ้าว เร่งเข้าไปอ้าวเร่งเข้าไป
สู้บ่แม่เจี๊ยบ
มันมีเสียงแล้ว
เจ็บบ่สู้เจ็บบ่สู้
<laughs>
หนาไผหนามัน
มันมีเสียงแล้วมันความลงแต่ดึก
มันจะมาสู่แอปกี่วันเนาะ
เราไปแล้วมันวันเราไปแล้ววันวันวันเราสิทันแล้ว เราสิทันแล้ววัน เร็วเร็วเร็ว
อ้าวหนากันเนาะ
มู่เลยสามต้น สามต้น
<laughs> แม่เจี๊ยบเร็วๆ
พวกใส่น้ำลังเด้อ เกี่ยวก่อนมันบ่พอพอด บ่มีหอนแมงมันครับ
บ่มีได้บ่มีคือหน้าเศร้าเขาแล้วเนาะ หน้าเศร้าเขานั้นยังว่าหลายอยู่พอได้เก็บ มื้อวานนี่ก็เห็นสองสามโต มันสิไปโฮมอยู่เขาเจ้าผู้แหลมแมงมันนี่นะ ผู้ทีมงานนั่นเจ๊แหล่พี่น้อง ป้าเขาเจ้าสิเอาแล้วมื้อนี้อหลีเด้อนี่ ตัวตัดมื้อวานนี่ก็สิมัดเลยบ่เนาะ แสดงว่าเขาสิแล้วเพน ตัวตัดมื้อก่อน
อยู่ในต้น ก่อนผมมีจักต้น
เทคุณเทลงเทลงมันไหลไปมัน มันบ่งาม
ตายเบิด
มันกะงามบ่ ค่ายเขาสองศอก
ตักแตนก็เต้นแซวๆอยู่พี่น้อง แต่ว่ามีแต่ตักแตนตัวน้อยๆเนาะ ตักแตนใหญ่บ่ค่อยเห็น
มันไข่ไว้แล้วมันตาย
จีล้อก็จักแนวใดบ่ได้ไปขุดเลยเฮาแถวนี้แถวนาอาน้อยนี่ มีคือปีแล้วนี่อยู่บ่
เขาคุณบ่เกี่ยวค่ะบ่มีดอก ที่หลอนใช่
นะ
ปีแล้วนี่ยังว่ามันออกแถวเดินนะน้องบ่ได้อึดปีนี้บ่อยากเห็น
ที่เราอึดปี
เฮ้ยดับห้าก้นไข่
ที่ก้นไม่ใช่บ่
จักก้นไข่
เขาก้นได้เบิด
มันรับเบิดแล้วพวกที่หาย
รับย้อนพวกนี้แหละ รับนั้นโตแล้วกันคุดมาขายโตชื่อเขาแล้วโตชื่อ
<laughs> ดับย้อนผู้ซื้อ
โอ้
ถ้าบ่มีผู้ซื้อเขาเจ้าก็บ่ขาย
ช่าง ใช่เท่านั้น มาขายคืออยู่จ้ะ
นอกจากเขาซื้อแล้วปล่อยเนาะ
เออคืออีจ๋านั่นดิ ชื่อเมื่อไรออกจากทางแช่แช่
ก็คือเก่า
เงินห้องแช่แช่
ซื้อมาปล่อยเขาก็ขุดตัวเจ้าปล่อยนะมาขายให้เจ้าคือเก่า เจ้าก็สิได้ซื้อแต่ตัวเก่านะ
ปล่อยไปมันก็ก้นมาอีกบ่
อืม
เมื่อไปปล่อยมันต้องติดสติ๊กเกอร์ไว้พร้อมเด้อ
เกี่ยวลบไปแล้วก็เกี่ยวลบมาจ้ะแล้วแต่สิเฮ็ดเนาะบ่แม่นนาเฮาแล้วว่ะ
เร็ว เร็วมอง
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะเกี่ยวข้าวกันจ้ะ คลิปนี้ก็สิได้จบส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้เซาซื้อในเด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดีจ้า
มีลุ้นว่าจะที่ว่าจบ
<laughs> เออจบแล้วสิบสี่นาทีแล้ว
จบบริยากบริษา นั่งข่าวจะภาพเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวช่องเราสิบอล
เห็นตอนลงแล้วก็ต้องเห็นตอนขึ้นจ้ะ
สบายดีเด้ อ
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ซ่องอันเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าต่อจ้าเดี๋ยวเราสิออนแอร์เอาบ่ฮู้ว่าเราสิลงตอนใด <laughs>
โอ้เดี๋ยวนี้เราสู่ชีวิตเรือไม่ได้อีกหลายปีที่จะสามเรื่องเจ็ดเงินนะ